ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยนะคะคุณอรรถกรรัฐมนตรีท่องเที่ยวก็สวนกลับนะคะเรื่องของดราม่าซีเกมก็ยืนยันบอกว่าไม่เคยเซ็นสัญญาว่าจ้างใครนะคะงบก็เพิ่งจะอนุมัติแล้วก็ปัดว่าไม่รู้ว่าผู้ออกแบบเนี่ยไปดีลกับใครก่อนหน้านี้ค่ะ นายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะพูดถึงกรณีที่ผู้ออกแบบพิธีเปิดปิดซีเกม สองพันยี่สิบห้า อ้างนะคะบอกว่าถูกเปลี่ยนทีมกระทันหันแล้วก็ทำงานฟรีมานานถึงเจ็ดเดือนหลังจากที่มีการเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยนะคะโดยคุณอรรถกรบอกว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยทำให้ตนเองเสียหายเพราะว่าถูกกล่าวหาโดยไม่มีโอกาสชี้แจงแล้วก็ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักหรือว่าเคยว่าจ้างบริษัทที่ออกมาโพสต์ร้องเรียนตนเพิ่งจะเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาโดยในช่วงนั้นเนี่ยรัฐบาลยังไม่ได้อนุมัติวงเงินจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมโดยเฉพาะงบพิธีเปิดปิดที่เพิ่งจะได้รับการอนุมัติกลางเดือนตุลาคมรวม สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทแล้วก็จากงบจัดงานทั้งหมดเนี่ยนะคะ สองพัน กับอีก ห้าสิบห้า ล้านบาทดังนั้นเนี่ยจึงเป็นไปไม่ได้นะคะที่จะมีการเซ็นสัญญาหรือว่าทำสัญญาว่าจ้างใดๆก่อนหน้านี้หากผู้ออกแบบเนี่ยนะคะอ้างบอกว่า ทำงานนะเตรียมการมาเจ็ดเดือนแล้วก็มีการพูดคุยกับหน่วยงานรัฐจริงก็ต้องตอบให้ได้ว่าไปคุยกับใครเพราะว่ากระทรวงเนี่ยยังไม่เคยนะคะตั้งทีมว่าจ้างหรือว่าดำเนินการใดๆในช่วงเวลานั้นนะคะผมเนี่ยถูกกล่าวหาว่าจะมีการถอนเงินค่าพิธีเปิดซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่เป็นความจริงเพราะไม่เคยมีการทำสัญญาเกิดขึ้นแม้แต่ฉบับเดียวเนี่ยนะคะ